สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้กรุงศรี ควิกเพย์เพื่อใช้ในการรับชำระเงินด้วยบัตรเครดิตกันนะคะ โดยเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกรุงศรี ควิกเพย์ได้จาก App Store เพียงค้นหาด้วยคีย์เวิร์ดกรุงศรี ควิกเพย์เราจะสามารถเลือกติดตั้งแอปพลิเคชันกรุงศรี ควิกเพย์ได้ทั้ง iPhone หรือ iPad ค่ะ การจะใช้งานได้นั้น เราจะต้องตกลงเป็นร้านค้ารับบัตรกับทางธนาคารก่อนนะคะ จากนั้นธนาคารจะแจ้ง PIN และ Activation Code ให้ทราบค่ะ ในการเริ่มต้นการใช้งาน ให้ทำการเปิดแอปพลิเคชันกรุงศรี ควิกเพย์จากนั้นเลือกที่เมนู Setting ให้เรานำรหัส Activation Code ที่ได้รับจากธนาคาร มากรอกและกดปุ่มเปิดใช้งานค่ะ หากพบปัญหาในการเปิดใช้งาน จะสามารถติดต่อธนาคารได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 296 4015 ในขั้นตอนการชำระเงิน ให้เลือกที่เมนู Payment ในกรณีที่เป็นบัตรเดบิต ให้ใช้อุปกรณ์อ่านบัตรแบบบัตรแถบแม่เหล็ก เชื่อมต่อผ่านช่องเสียบหูฟัง ของอุปกรณ์เคลื่อนที่ ในขณะที่เปิดแอปพลิเคชันกรุงศรี ควิกเพย์อยู่ และให้เปิดเสียงไปที่ความดังสูงสุด ให้สังเกตจุดสีส้ม บริเวณมุมซ้ายของหน้าจอ ซึ่งหมายความว่ากำลังทำการเชื่อมต่อ และจะกลายเป็นสีเขียวเมื่อการเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นให้กดปุ่ม Swipe ที่มุมบนขวา และทำการรูดบัตร โดยให้แถบแม่เหล็กหันไปทางด้านหลังของเครื่องรับบัตร ดังตัวอย่าง เครื่องรับบัตรจะอ่านข้อมูล และบนหน้าจอจะแสดงชื่อผู้ถือบัตร หมายเลขบัตร 4 หลักสุดท้าย และวันหมดอายุ ในกรณีที่เป็นบัตรเครดิต ให้ใช้อุปกรณ์อ่านบัตรแบบ emv ให้เชื่อมต่อผ่านช่อง USB ของอุปกรณ์เคลื่อนที่ โดยหน้าจอจะแจ้งว่า Please insert card ให้เราใส่บัตรด้านที่มี chip ในทิศทางที่แสดงในตัวอย่าง เมื่อเครื่องรับบัตรอ่านข้อมูลสำเร็จ จะแสดงคำว่า Ready to process หลังจากได้ใช้อุปกรณ์รูดบัตรเพื่ออ่านข้อมูลแล้ว ให้ร้านค้าเป็นผู้กรอกข้อมูล จำนวนเงินที่ต้องชำระ และรหัสพนักงาน จากนั้นให้ลูกค้าเจ้าของบัตรทำการกรอกอีเมล SMS และแตะที่ช่องลายเซ็น เพื่อเซ็นลายเซ็นผ่านหน้าจอ เมื่อข้อมูลครบถ้วนให้เรากดดำเนินการค่ะ เมื่อเสร็จแล้ว ระบบจะแจ้งผลการชำระเงิน โดยหากได้รับการอนุมัติ ระบบจะแสดงรายละเอียดการชำระเงินบนหน้าจอ และธนาคารจะส่ง Sales Slip ไปให้ลูกค้าทางอีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ได้กรอกข้อมูลไว้ หรือถ้าการชำระเงินถูกปฏิเสธ ระบบก็จะแสดงให้ทราบบนหน้าจอ ให้เรากดปุ่มโอเค เพื่อกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่หน้าจอการชำระเงินค่ะ หากต้องการยกเลิกการทำรายการชำระเงินด้วยบัตร ให้ไปที่เมนู History และเลือกรายการที่ต้องการยกเลิก หน้าจอจะปรากฏรายละเอียดของรายการ ให้เลือกกดปุ่ม Void เพื่อทำการยกเลิกรายการ จากนั้นทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์อ่านบัตร โดยใช้อุปกรณ์อ่านบัตรแบบบัตรแถบแม่เหล็กสำหรับบัตรเดบิต หรืออุปกรณ์อ่านบัตร EMV สำหรับบัตรเครดิต จากนั้นกดปุ่ม Swipe หรือ Read เพื่ออ่านข้อมูลบัตร จากนั้นกรอก Staff PIN และให้ลูกค้ากรอกอีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือ เสร็จแล้วให้กดปุ่มดำเนินการ ระบบจะแจ้งผลการยกเลิกการทำรายการให้ทราบที่หน้าจอ จากนั้นให้กดปุ่มโอเค เพื่อกลับไปยังหน้าเมนู History โดยหากรายการถูกยกเลิกไปแล้ว รายการจะถูกบันทึกใหม่ด้วยจำนวนเงินติดลบ และจะแสดงคำว่า Void Successful และรายการเดิมจะถูกบันทึกว่า Void สำหรับการตั้งค่าการใช้งาน ให้ไปที่เมนู Setting และกด Edit ค่ะ โดยเราจะสามารถตั้งค่าเพิ่มช่องใส่ข้อมูลที่ร้านค้าต้องการ และทำการแก้ไขข้อมูลได้ หลังจากใส่รหัสร้านค้า หรือ PIN Merchant กรุงศรี ควิกเพย์ใช้งานง่าย และทำให้สามารถชำระเงินได้อย่างสะดวก และรวดเร็วมากๆเลยค่ะ ลองทำตามดูนะคะ และหากพบปัญหาในการใช้งาน สามารถติดต่อธนาคารได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 296 4015 ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีและบ๊ายบายค่ะ